ชมรมจักรยานเสือภูเขาอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีรวมกับอำเภอโป่งน้ำร้อนจัดกิจกรรมแข่งขันจักรยานเสือภูเขาเพื่อหารายได้มอบให้กับโรงเรียนวัดทับไทรค่ะ เช้าวันนี้ที่ตลาดทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนายศิรัตน์ประสบเนตรในอำเภอโป่งน้ำร้อนเดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาโครงการทับไทรไบค์ครั้งที่1โดยมีนักกีฬาจากพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอใกล้เคียงและจากจังหวัดตราดเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก การจัดกิจกรรมแข่งขันจักรยานเสือภูเขาในครั้งนี้ได้เปิดเป็น 2 รุ่น คือรุ่นเยาวชนและประชาชนทั่วไป โดยรุ่นเยาวชนนั้นใช้ระยะทาง 30 กิโลเมตร ใช้เส้นทางสายชายแดนทับไทรคลองใหญ่ และรุ่นประชาชนทั่วไปใจเกินร้อยระยะทาง 50 กิโลเมตร ใช้เส้นทางรอบอำเภอโป่งน้ำร้อน เส้นทางผ่านรวม 5 ตำบล วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริม สนับสนุนให้กิจกรรมการปั่นจักรยานเสือภูเขาในอำเภอโป่งน้ำร้อน มีการพัฒนาให้ก้าวสู่ระดับอาชีพ ส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรง และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย สร้างจิตสำนึกให้เยาวชน มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และการแข่งขันในครั้งนี้ รายได้จัดมอบให้กับโรงเรียนวัดทับไทรเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับนักเรียนในพื้นที่ค่ะ